พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่เรื่องของสำนักงานวิจัยแห่งชาติได้ลงนาม MOU ขับเคลื่อนแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม มุ่งเป้าอากาศสะอาด น้ำมั่นคง ร่วมกับจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยา ที่ห้องยูโทเปีย โรงแรมเลอเมริเดียนเชียงรายรีสอร์ท ดร.วิภารัตน์ดีอ่อน ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ร่วมกับนายรุตติศักดิ์รังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายภูธนะชมพูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ผู้แทนจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคหนึ่ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU และกิจกรรมเสวนามุ่งเป้าอนาคตประเทศไทยเพื่ออากาศสะอาดน้ำมั่นคง เพื่อจะได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบในระดับพื้นที่
ความร่วมมือในครั้งนี้ครับมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน และการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำใน 10 จังหวัดที่มีความเสี่ยงต่ออุทกภัยและภัยแล้ง โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาควิชาการและภาคภาคีเครือข่าย ในพื้นที่อย่างกว้างขวาง ภายหลังพิธีลงนามได้ประชุมหารือ แนวทางการดำเนินงานร่วมกันในประเด็น ประเทศไทยปลอดภัยจาก PM 2.5 น้ำมั่นคงไม่ท่วมไม่แล้ง รวมถึงจัดแสดงนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ ที่สะท้อนถึงองค์ความรู้และผลงานดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมในระดับพื้นที่ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับข้อมูลและแนวทางอย่างรอบด้านในการขับเคลื่อนงานด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับ